บอกเลยตรงๆว่าไม่รู้จักอาชีพนี้ หรือว่าการหิ้วของพระหรือว่าการฝากซื้อเนี่ยเป็นยังไง เคยได้มากที่สุดประมาณ สองแสนกว่าบาท ความสูญเสียตีไปประมาณแปดล้านครับ กูไม่อยากอยู่บนโลกนี้ละ กูรู้สึกเหนื่อยวะ ชื่อบาสครับผมปณกรใจหมั่น ปัจจุบันเป็น creative content ครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจบาร์จเฉยๆครับผม ตอนนี้คนติดตามอยู่ล้านสอง เราไม่ได้อยากเป็นนักเขียนตั้งแต่แรกครับ คือเราก็ทำงานตรงสายอาชีพตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ตอนที่เราเรียนเราได้เราได้ทำวารสาร แล้วก็เหมือนกึ่งๆที่แบบเป็นบทความในการเขียนบรรยาย เราก็เลยหยิบตรงนั้นมา จากที่เราเคยเป็นคนอ่านใช่ไหม แล้วพอเราได้ทำงานตรงกับสาย ได้สองปีแล้วมันรู้สึกเบื่อ แต่ระหว่างนั้นนะเรารู้จัก Facebook อะไรอยู่แล้ว แต่เราก็คือแบบเริ่มที่จะแบบอยากเขียนจริงจังว่ะ ก็เลยลองแบบฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเป็นเพจครับ เราทำงานประจำเนาะ แล้วเราก็ลาออกมาเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัว ก็คือรับงานเขียนคอนเทนต์ด้วย ช่วงโควิดอ่ะ รายได้มันลด เหมือนก็เราอยากจะหารายได้เพิ่ม คราวนี้เราก็มีคนชักชวนครับ เป็นธุรกิจลอตเตอรี่ฮะ เราคิดว่ามันเป็นรูปธรรมก็คือเอาเงินให้เขาแล้วก็ได้ของมาแล้วก็ให้ลูกค้ากลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่ใช่ มันคือมันคือแชร์ลูกโซ่ คือการที่เราเอาเงินไปให้คนคนหนึ่งแล้วคนคนหนึ่งก็เหมือนเราไปต่อยอดข้างบน เขาก็กระจายเงินออกไปให้คนอื่น เราก็ไม่ได้ของ ความสูญเสีย ตีไปประมาณแปดล้านครับ ก็คือเงินเก็บก้อนหนึ่งตอนตอนนั้น ลอตเตอรี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงณตอนนั้นผมก็เริ่มรู้สึกว่า ชีวิตอะมันเริ่มจะดิ่งลงเรื่อยๆจะโดนโกง มีคนไปฟ้องร้อง รถก็จะโดนยึด บ้านก็จะโดนยึด แม่รู้ข่าวก็ป่วย เข้าโรงพยาบาลอีกเงี้ย ทุกอย่างคือมันประเดประดังเข้ามา คือแบบชีวิตมันเริ่มเกิดความล้มเหลวอะมันก็จะเริ่มมีโมเมนต์ที่แบบกูไม่อยากอยู่บนโลกนี้ละ กูรู้สึกเหนื่อยวะช่วงเวลาที่ผมดิ่งที่สุดคือ มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเหมือนไม่มีใครรักเราบนโลก ไม่มีใครหยิบมือยื่นเข้ามาช่วยอะเพื่อนที่เคยนั่งกินเหล้าด้วยกัน คนที่สนิทมากที่สุด พอเราเกิดปัญหาเขาก็หายไป ทุกคนต่างเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ แต่วันที่เราล้มอ่ะ เราแทบจะนับคนได้เลยว่า เขาคือใคร แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราฮิวตัวเองกลับมาได้คือเราต้องอยู่เพื่อใครเราต้องอยู่เพื่อคนที่เรารักใช่ไหมเราต้องทำอะไรเพื่อ เพื่อให้ไม่เป็นภาระของเขาเราตายคือเราจบแต่คนที่เขายังอยู่อ่ะ มันคือการตายทั้งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราผ่านตรงนี้มาได้ ก็คือครอบครัวถ้าไม่มีแฟนผมผมก็คง คงคงพังไปกว่านี้ นี่แหละครับมันทำให้เรารู้สึกว่าตลอดเวลาเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาน่ะนอกจากวันที่เราดิ่งสุดอ่ะนี่กำลังใจจากคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยแม่งคือสิ่งที่เยียวยาเราได้มากที่สุดละ เราอะนับถือศาสนาพุทธแต่เราอะไม่มีความเชื่อ ไม่มีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้สึกสงบหรือว่ารู้สึกว่าจิตใจเรามันจะดีขึ้นได้อะแฟนบอกให้ลองทำบุญลองเข้าวัดลองเติมน้ำหนักให้หัวใจดูตอนแรกเราไปด้วยด้วยความที่แบบเราไม่คิดได้เลยเราไปเพื่อที่แบบว่า เอออยากทำบุญให้จิตใจมันสงบว่ะไปแบบว่างอะ ไปแบบว่างแล้วเราเติมของกลับมาให้มันให้มันเต็มเออวันนั้นเรารู้สึกดี แม่งได้ผลว่ะ เราก็แบบด้วยความบังเอิญเนาะเราก็เราทำเพจอยู่แล้วใช่ป่ะผมก็ลองโพสต์เลยว่าอยู่วัดจุฬามณีใช่ไหมเราก็ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ขอพรไปก็มีคนมาคอมเมนต์ คอมเมนต์อยู่ประมาณ สามพัน กว่าคำถามเดียวคือรับไหว้ไหมฝากไหว้ไหม มีเหรียญไหมมีอะไรไหมเราก็แบบทำไมอยู่ดีๆมีคนทักมาหาเราเยอะขนาดนี้ผมก็เลยเริ่ม search ค้นหาดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราไม่รู้จักอาชีพนี้ครับบอกเลยตรงๆว่าไม่รู้จักอาชีพนี้ไม่รู้จักว่าการเป็นสะพานบุญเป็นยังไงหรือว่าการ หิ้วของพระหรือว่าการฝากซื้อเนี่ยเป็นยังไงมันมันมีคนหากินกันทางศาสนาพูดตรงอาจจะขายของเหมือนกันพอโอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้ของมันมีคนที่ทำแบบนี้เยอะมันไม่สามารถคัดกรองได้ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเวลาเราซื้อของอะไรพวกนี้เราก็ทำ ในสิ่งที่เราทำแล้วมันเชื่อเชื่อมั่นพอคนเชื่อใจเราไว้ใจเราอย่างเงี้ยเวลาเขานึกถึงเราอยากทำบุญก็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 ทักมาหาเราที่เคยเจอคือน้องคนนึงทักมาหาผมอยู่ต่างประเทศเขาอยากได้พระเขาโดนโกงโดนโกงไปรวมประมาณเกือบแสนกว่าบาทแล้วตอนนั้นเราเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่เราไปรับหิ้วอยู่แล้วใช่ปะ เราก็บอกเอางี้ เดี๋ยวพี่อ่ะไปซื้อของมาก่อนผมก็เอาเงินนั้นประมาณประมาณแปดหมื่นกว่าบาทพอซื้อเสร็จแล้วก็ถ่าย ด้วยความที่แบบเราอ่ะ เราแม่งบริสุทธิ์ใจอ่ะเนี่ยถ่ายเนี่ยอยู่ที่เราแล้วนะถึงน้องไม่รับเราก็ปล่อยคืนได้ไม่เป็นไรใช่ปะ ผมก็แพ็คอะไรเรียบร้อยแล้วผมก็ผมก็บอกน้องนี่เรียบร้อยเขาโอนเงินมาหลังจากนั้นมาไหลเลย คนต่างประเทศมาจับจองเพียบเลย นี่แหละคือสิ่งที่แบบว่าพี่พี่เชื่อคำนี้ไหมเมื่อไหร่ที่เราทำดีกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ ผลผลและบุญแม่งส่งผลกลับมาจริงๆเว้ยกรรมแม่งติดจรวดใช่ปะความดีแม่งก็ติดจรวดเหมือนกัน นี่นี่เป็นเรื่องจริงเลย สะพานบุญอ่ะมันมันมันไม่ใช่แค่เขาเงินมาให้เราเราเอาเงินไปให้วัดแต่มันคือการคัดกรองว่าเราเขาจะได้ของจริงไหมเราทำจริงหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยรับเงินมาเสร็จปั๊บหายไงบล็อกเฟซเขาเรียกว่ามิจฉาชีพนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญที่จริงๆเนาะเราทำจริงๆเราว่าจริงๆเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยพอมันผ่านเราเนี่ย สมมติว่าวัดตั้งราคานี้เราก็เอานำเงินจำนวนที่เขาให้มาเนี่ยก็เอานำไปให้วัดวัดจะไปทำอะไรบ้างเอาไปสร้างโบสถ์ซ่อมห้องน้ำเป็นกฐินหรือว่าบูรณะหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อต่อต่อวัดหรือต่อสาธารณชนอ่ะอันนั้นถือว่าเป็นสะพานบุญหมดครับ รายได้ต่อเดือนผมทำคอนเทนต์ออนไลน์รีวิวด้วย ก็หกหลักได้ครับแล้วพิ้วของมันแล้วแต่รอบครับมันมันก็ได้เยอะบ้างได้น้อยบ้างแล้วแต่ว่าเราจะเรารับอะไรหรือว่าเราเราก็บวกไปบ้างเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางเคยได้มากที่สุดประมาณสองแสนกว่าบาทใช่ครับสองแสนกว่าบาทแล้วก็หักค่าไปทำบุญแล้วก็หักนู่นหักนี่ก็เหลืออยู่เป็นแสนอยู่นะทำบุญตอนนั้นทำบุญไปประมาณห้าหกหมื่นได้ครับ มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอ่ะมันมันเหมือนการฮิว ฮิวเขาให้มาอยู่ เป็น นักสร้างแรงบันดาลใจแบบเขามีอยู่แล้วแต่แค่แบบแม่งอยู่ข้างในเราแค่แบบดึงศักยภาพของความเป็นเขาออกมาเราจะดึงศักยภาพตรงนี้ของเขามายังไงเราต้องเปลี่ยนเขาจากข้างในก่อนบางคนอาจจะแบบพอเราพูดไปแล้ว สลัดกำแพงนั้นทิ้งแล้วพร้อมที่จะลุยไปต่อ เริ่มนับหนึ่งถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แต่บางคนยังต้องเกาบางคนยังกลัวความล้มเหลวถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดความกลัวไม่ผิด แต่ถ้าคุณกลัวแล้วไม่พัดไม่ไม่เปลี่ยนความกลัวตรงนั้นเป็นแรงผลักดันให้แม่งเฮ้ยกูจะไม่กูจะเลิกกลัว แม่งก็ยิ่งกว่าที่เหมือนเดิม บาสเมื่อปีที่แล้วกับตอนนี้มันคนละคนกันณช่วงเวลาเดียวกันณเวลาณตอนนี้วินาทีนี้เมื่อปีที่แล้วกับตอนนี้ มันดีขึ้นเรายังไม่กล้าพูดคำว่าประสบความสำเร็จแต่ เราเรียกว่ามันเริ่มมีอะไรที่ success และเห็นผล จับต้องได้มากขึ้น เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าผมบาส ปณัฐกร ใจหมั่น